มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มาดูนะครับHTC VIVE Index นะครับ นะครับแว่นสเปคเทพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในกล่องมีอะไรรอบๆอันนี้ นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคกล่องจะหนักนิดนึง ข้างในก็น่าจะมีแว่น มี controller มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ โอเคครับ โอเค นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นซี ทาดา ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์นะครับของ VIVE Index นะครับ อันนี้แน่นอน เดาดูก็น่าจะเป็น อะไรครับ คู่มือนะครับ คู่มือหรือเปล่า ใช่นะครับ คู่มือ ปึ๊บในชิ้นที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ถัดมาอันนี้อะไรครับ controller นะครับ ได้ข่าวว่า controller ตัวนี้สามารถ จับได้ ควบคุมเซ็นเซอร์ได้ 5 นิ้วเลยนะครับ จะ flexible มากนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเล็กมากถ้าเทียบกับเซ็นเซอร์ตัวเก่านะครับ นี่ก็ controller อีกตัวนะครับ ส่วนพระเอกของเราแว่น โอ้โห นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะติดมากับเคเบิลนะครับ นี่คือหน้ากากของมัน นะครับตัวนี้ปรับได้ นะครับ แล้วก็นี่มีหูฟังลำโพงมาในตัว นะครับ ตัวนี้นุ่มมาก โอ้โห นุ่มมาก นะครับ โอ้ ถ้าเห็นเลนส์แล้วจะทึ่งนะครับ รู้สึกจะ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ดูอลังการมากนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็ ที่ปรับสาย นะครับ ให้กระชับหน้าหลัง นะครับ โอเค อันนี้ปรับขึ้นลงได้ นะครับ มา ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าข้างใต้ นะครับ ข้างใต้นี่จะมีอะไร ปึ๊บ โอเค นะครับ ข้างใต้นี้นะครับ ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะฮะ นี้ก็จะเป็นคล้ายๆที่วางนะครับ นี้ก็เป็น เคเบิล นะครับ Type C นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฐาน ติดตัวเซนเซอร์ตัว Base Station นะครับ เนื่องจากพื้นที่จำกัดนะครับ ขออนุญาตวางในกล่องอันนี้ก็คือเป็น น็อต accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเคเบิลมัน นะครับสำหรับ controller นี่ก็คือฐานน็อต นะครับ ส่วนตัวนี้อะไรเอ่ย ปึ๊บ ส่วนตัวนี้ก็คือ charger ของมันนั่นเองนะครับ charger adapter นะครับ ใหม่ๆเลย นะครับ ตึ๊บตัวนี้อะไรเอ่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเคเบิลของ base station นะครับ ตัว base station ก็จะใช้เคเบิลตัวนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมเมื่อสักครู่ที่เห็นนะครับ โอเคนะครับ แล้วตัวนี้ นะครับคืออะไรเอ่ย อ๋อคือ charger นั่นเองนะครับ โอเคแสดงว่าด้านล่างนี่ก็คือเป็น accessory อุปกรณ์เสริม charger ทั้งหมดเลยนะครับ นี้ ภาพรวมๆให้ดูภาพรวมๆแล้วกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ HTC VIVE Index นะครับสำหรับการ unbox นะครับเดี๋ยวสเปคต่างๆก็ดูที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ นะครับท่านไหนสนใจก็ ติดตามได้ที่นะครับ Line ID @ นะครับ Oculus Thailand นะครับก็เราไม่ได้มีเฉพาะแว่น Oculus ก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ